คุณผู้ชมคะดูน้องปลาแหวกว่ายในน้ำแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้คิดถึงนะสถานการณ์น้ำในประเทศไทยตอนนี้หลายพื้นที่น่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่าต้องเจอผลกระทบจากน้ำท่วมโดยเฉพาะที่จังหวัดนครปฐมค่ะวัดเองก็ลงไปช่วยชาวบ้านด้วยนะคะโดยเฉพาะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงค่ะลงพื้นที่ไปนะคะได้นำข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมก็เป็นชาวบ้านที่อยู่ในละแวกเดียวกันกับวัดและก็ยังขอรับบริจาคนะคะข้าวสารอาหารแห้งเพื่อที่จะนำไปมอบให้กับชาวบ้านเพิ่มเติมในพื้นที่ด้วยค่ะ
วัดธรรมปัญญารามบางม่วงร่วมกับศาลเจ้าพ่อเสือบ้านหนองอาเซียและมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์แจกถุงยังชีพให้กำลังใจชาวบ้านในอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมโดยองค์พจนกรโกศลเจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญารามบางม่วงประธานมูลนิธิพระยูไลไภษัชย์สงเคราะห์ร่วมกับศาลเจ้าพ่อเสือบ้านหนองอาเซียพระประโทนอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมและมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์จังหวัดนครปฐมลงพื้นที่ให้กำลังใจและแจกถุงยังชีพให้แก่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในเขตพื้นที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมในละแวกเดียวกันกับทางวัดโดยทางองค์พจนกรโกศลจึงได้มีการรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเพื่อส่งต่อให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนโดยการนำถุงยังชีพไปแจกให้กับชาวบ้านและได้มีการลงพื้นที่ไปกับทางมูลนิธิด้วยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับชาวบ้านได้อดทนและสู้กับภัยน้ำท่วมครั้งนี้ต่อไปค่ะ